สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ป สาม ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เกี่ยวกับ การแก้โจทย์ปัญหาการคูณนะครับ เรามาดูข้อสองใหญ่นะ เขาบอกโจทย์เขาบอกว่า มะลิเย็บเสื้อหนึ่งร้อยห้าสิบหกตัว แต่ละตัวติดกระดุมห้าเมตร จะต้องใช้กระดุมทั้งหมดกี่เม็ด อันนี้ถ้าเราอ่านแล้วเขาก็จะให้เราโจทย์ถามหาอะไร เราก็ต้องมาทำส่วนของโจทย์ก่อน ส่วนที่หนึ่งของโจทย์เราก็ขีดมาอย่างนี้เลยนะ นี่ จะมีตัวเลขติดแล้วก็หน่วยติด นี่ส่วนที่หนึ่ง สิ่งที่กำหนดให้นะตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ มีตัวเลขติดแล้วก็มีหน่วยติด เป็นส่วนที่สองนะส่วนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่โจทย์ถามหา มันจะถามว่ากี่เม็ดกี่ชิ้นกี่อันก็แล้วแต่มันนะ ถามว่าเท่าไหร่หรือกี่บาทก็แล้วแต่ แต่อันนี้เขาถามว่าติดกระดุมกี่เม็ด โจทย์ถามหาอะไร อันนี้คือส่วนที่สามนะ โจทย์ถามหาอะไรก็คือ ตรงนี้นะครับ จะต้องใช้กระดุมทั้งหมดกี่เม็ด มันเป็นประโยคคำถามนะ นักเรียนอย่าเขียนตัวโตมากนะ เดี๋ยวมันไม่ไม่พอ จะต้องใช้ กระดุม ทั้งหมด กี่เม็ด นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหา ถ้ามีคำว่ากี่นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหานะ โจทย์บอกอะไรเขาจะบอกมาส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สอง เป็นส่วนที่มีข้อความและมีตัวเลขและมีมี มีหน่วยมันติดมานะครับเราก็ลอกมาเลยทั้งส่วนที่หนึ่งที่ส่วนที่สองนะครับเราก็เขียนเหมือนเหมือนคุณครูนะ มะลิ เย็บ เสื้อ ครูจะเขียนเร็วน้อยหนึ่งนะ หนึ่งร้อยห้าสิบหกตัวเห็นไหมนี่เขาบอกตัวเลขเรามาบวกหน่วยเรามานะ แต่ละ ตัว ติด กระดุม ห้า เม็ด นะครับ ประโยคสัญลักษณ์การที่มีจำนวน มาให้เรานะครับ แล้วก็บอกว่า แต่ละจำนวนนี้นะครับมีจับคู่กันนะ เหมือนเสื้อหนึ่งตัวมีกระดุมห้าเม็ดอย่างเงี้ยมันจะเป็นวิธีการคูณนะครับอันนี้บอกไปเลยนะครับเพราะว่ามันยากหน่อยนึง ก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหกไปทำอะไร มันก็คือการคูณก็คือคูณห้านะครับแล้วก็เท่ากับแล้วก็ นี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ มาลิเย็บเสื้อเห็นไหมมีหน่วยเอาส่วนที่หนึ่งมาใส่ก่อนเลย หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัวเห็นไหมนี่เอาส่วนที่สองมาใส่แต่ละตัวติดกระดุม ห้าเม็ดตั้ง ตั้งหลักให้ถูกนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายอย่างนี้นะครับแปลงจากประโยคสัญลักษณ์มาเป็นการตั้งนะ จากนั้นเราก็คูณ ห้าคูณหกได้สามสิบใส่ศูนย์ทดสามเล็กๆอย่างนี้ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้ยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง ห้า หนึ่งเป็นห้า บวกกับตัวทดสองข้างบนก็จะเป็นเจ็ด เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับตัวเลขอาราบิกนี้แล้วเราก็ใส่ตัวเลขไทย
ลองไปวาด
เจ็ดร้อย
ของใน TikTok นะ
แปดสิบเมตรเห็นไหม มีเสื้อหนึ่งร้อยห้าสิบหกตัวนะครับตัวละมีคำว่าตัวละตัวละนี่มันมักจะเป็นการคูณนะชิ้นละอันละอย่างเงี้ยนะนักเรียนก็ เออเราก็มาถึงเรื่องการคูณนะครับคงไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้นะเป็นการคูณนะครับ อ่าข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็สวัสดีครับ